เลยรวบรวมเอาคำว่ารัก
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
reaction
เพลงนี้ชื่อว่าเธอนะคะ ซึ่งเป็น
ซึ่งร้องโดย
Barcode นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงนี้ถ้าใครได้ดู KinnPorsche The Series ก็จะเห็นว่าเขาได้เอาเพลงนี้ไปลองจีบตัวคิมหันนะคะ ในตัวของปอเช่นะคะทุกคนก็มาดูกันใน MV มันจะน่ารักกุ้งกิ้งขนาดไหนไปกันค่ะ อุ้ย
อุ้ย
แมวอุ้ยแมวไม่มีขน
สฟิง
อุ้ยน่ารัก น้องน่ารัก น้องน่ารัก
หมายถึงน้องมาหรือ Barcode ก่อน
Barcode น่ารัก อันนี้เป็น Barcode แล้ว ก็ตัดผมใหม่แล้ว
แน่นอนลูกฉัน นี่น่ารักจัง
ไม่ ลาลา มันดูเงียบมากเลยอะ
นี่ไง
ละลายหมดแล้วเวลาที่เรานั้น
เอาลองไปจีบหญิงได้นะกูว่าติดอยู่
ใกล้กัน ห่างไม่ไหนหัวใจฉันเหมือนมันจะ
แต่ว่าหญิงเนี่ยต้องมีใจก่อนนะเธอ
น่ารักอ่ะ
ระเบิ ด
สิ่งน่ารักจัง
ล่องลอยไปแล้วเธอทำให้ใจฉันเต้นแรง ทนไม่ไหวฉัน
น้องน่ารักอะน้องชอบเขินอะไรแบบบิดๆอะ
ควรจะพูดทุกความในใจ แต่มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้น
หัวใจด้วยวะ
พูดถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า มีคำในใจเป็นพันล้านถ้า
เหมือน
น่า
เก็บ
ตัวตนเลยอะตัว
รักอ่ะ
ก็คงบ้าตายเข้าสักวันก็เลยรวบรวมเอาคำว่ารัก
ตนน้องเป็นเงี้ย คำที่มัน
ที่มันล้นภายในใจ เป็นบทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอฟัง
อุ้ยน่ารักจัง
เรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่รักได้ยิน
เพลงเพราะอะ
ไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
เฮ้ยน่ารักจัง
มันนั่นนะอ๋อเพลง
มีแต่คำว่าน่ารักตอนเนี้ย
เออ MV เทมสวยอ่ะ
ระบายเต็มสีสันลงบนหัวใจที่เงียบงันทำให้ฉันค้นพบตัวตนเจ้าของหัวใจ ไม่มีอีกแล้วไม่ต้องการค้นหา
มึงตอนแรกคู่เนี้ยมันก็ดูเบาสุดนะแต่ตอนแบบอกหักหรือว่าอะไรอ่ะก็แรงอยู่
ให้วุ่นวาย โชคดีแค่ไหนที่ฉันได้เจอเธอคนนี
แรงเปาะเลย
้ แต่มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้น พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า มีคำในใจเป็นพันล้านถ้าเก็บต่อไปก็คงบ้าตายเข้าสักวันก็เลยรวบรวมเอาคำว่ารัก คำที่
โอ้โห
ภายในใจ
In Lover
เป็นบทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอฟังเรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่รักได้ยินไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
น่ารักอ่ะ
เออน้องอ่ะ
เมื่อกี้น้องแบบว่าเออชะงักหัวน่ารักจัง
เป็นเด็กที่แบบอองอ่ะไม่ใช่ไม่มัน แบบไม่มีอะไรปรุงแต่งกับมึงเออคือแบบ
ใช่ใส
ไม่เก๊กอะไรเงี้ย
มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้น
บ้องบ้อง
พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า มีคำในใจเป็นพันล้านถ้าเก็บต่อไปก็คงบ้าตายเข้าสักวันก็เลยรวบรวมเอาคำว่ารัก คำที่มันล้นภายในใจ เป็นบทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอฟังเรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่รักได้ยินไหมเพลงรัก
เพลงนี้น่าจะอยู่ในคอนเสิร์ต
เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
อุ้ยชอบตัวการ์ตูนอะที่วาดมา
นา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 
อันนี้มันอยู่ในน้ำเลย
เพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
เย้ เขินเราเจมจีบคิมหัน
ๆเฮ้ยน่ารัก
เพลงนี้ชื่อว่า
อึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้น เฮ้ยมีเบื้องหลังด้วย เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู
เอาละค่ะทุกคน
MV นะคะเพลงนี้ชื่อว่าเธอของ Barcode จบไปแล้วคือมีแต่คอมมัน
MV นี้ ชื่อว่าเธอ ให้เจนความรู้สึกก่อน
น่ารักหมดเลยอ่ะน่ารักไปหมดแบบน้องน่ารักมากทำอะไรก็น่ารัก
คือน้องเหมือนแบบไม่เก๊กแล้วไม่ประดิษฐ์อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยหมายถึงแบบเขาชอบแสดงตัวเป็นอย่างนั้นแล้วเวลาตื่นเต้นหรือว่าเวลาแบบเขินอะไรถ้าใครได้ดูแบบนอกจออะที่ไม่ใช่อยู่ในตัวซีรีส์อะจะเห็นความโก๊ะกลางความแบบเขาอยู่ไม่สุขอยู่ตลอดเวลาเราไปสังเกตดูได้อะไรแกแล้วก็แต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นตัวตนหรือเป็นเอกลักษณ์ของน้องดีที่มันไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยที่บางคนมันก็เก็บได้คือหมายบางคนยังเก็บความรู้สึกที่แบบไม่ใช่ตัวตนของตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่น้องก็คือแบบปล่อยออกมาเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติดีที่ฉันชอบ
แต่ฉันว่ามาแน่ในการที่เราเนี่ยได้ไปคอนเสิร์ตนี้ต้องมีมาแน่ว่าเนี่ยใน
เพลง
MV เพลง Barcode เนี่ยเราพบแมวที่เดินไปเดินมาเนี่ย
กี่ตัว
กี่ครั้ง
อ๋อจะเป็นคำถามนะเหมือนคิวมัน
เพื่อ ใช่เป็นคำถามแฟนพันธุ์แท้เหมือนที่แบบว่า อะไรนะ Barcode อะ
ได้ตอบ
ได้ตอบคิมหันไปตอนนั้นว่าแบบว่าไม่นะไม่ใช่ตัวเดียว
เออ
มีเพลงนั้นมีเพลงนี้มีเพลงนู้นด้วยถ้ารวมเป็นตุ๊กตาอุ้ยเป็นแย่เราเอาแล้วนะเราต้องมานั่งดูนะว่าแมวเนี่ยออกมากี่ฉากเผื่อเขาเอาไปถามในคอนเสิร์ตเราต้องตอบให้ได้เพราะว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เข้าใจไหมจ๊ะ
ไม่เพลงนี้ อุ้ย โอเคแต่ว่าก็เราก็ชอบเพลงนี้มันดูสะท้อนความเป็นตัวน้องแบบน่ารักไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงก็น่ารักดีอะไรเงี้ยซึ่งคนแต่งก็คือพี่เอก Season 5นะคะก็แต่งมาได้เพราะดีมากอะไรเงี้ยจังหวะก็ดีอะไรเงี้ยส่วนเพลงแค่เธอที่เรายังไม่ลงอ่ะเพราะฉันรู้สึกว่ามีคนบอกว่ามันมี spoil ใน MV ก็คือเรายังไม่ได้ react รอจบประมาณ EP 14 เราจะ react เพลงแค่เธอนะคะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ
โอเค
react เพลงนี้ชื่อว่าเธอก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ The Moment Chill แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะว่าน้องน่ารักยังไงว่าแบบเสียงน้องเป็นยังไงบ้างละมุมละม่อมสามารถไปนอนฟังแล้วก็แบบกล่อมให้เราหลับได้ไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของเพลงนี้นะคะไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะสามารถไปกดติดตามให้กับน้อง Barcode ได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย